ขอเชิญชวนทุกท่านมาเป็นส่วนหนึ่งในการส่งภาพนั่งสมาธิมาบันทึกไว้ใน Guinness Book ในครั้งนี้ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลกสร้างสมคุณงามความดี ตามความเข้าใจของคนทั่วไป คนที่ละสังขารแล้ว กายหยาบก็กลับคืนสู่แผ่นดิน กายละเอียดก็ไปเกิดตามกำลังบุญและกรรม แต่ว่าที่จริงแล้ว มีมากกว่าสองสิ่งนี้ คือผลงานและชื่อเสียง อยู่ในโลกนี้ อยู่ในใจของคน แม้จะผ่านเวลามายาวนาน ก็ยังระลึกได้ยังจำได้ อย่างเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้นท่านปรินิพพานจากโลกนี้ไปแล้ว ประมาณ 2,500 กว่าปี ก็ยังอยู่ในใจของชาวพุทธและคนทั่วโลก รู้จักพระองค์ท่าน นอกจากนั้นคนที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับโลก ให้กับประเทศนั้นๆ หรือในประเทศไทย ก็ยังอยู่ในใจของคนที่ได้รับประโยชน์นั้นๆ Guinness World Record คือบันทึกที่สุดในโลกในด้านต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่บุคคลนั้นมีก็มี บุคคลนั้นฝึกฝนสร้างขึ้นมาก็มี หรือเป็นของกลุ่มคนที่สร้างขึ้นมาก็มี ซึ่งบันทึกเหล่านี้เป็นเฉพาะความจริงไม่ได้เป็นประโยชน์กับใครก็มี และเป็นความจริงที่เกิดประโยชน์ก็มี แต่ผลงานการบันทึกเหล่านี้จะมีคุณค่าเมื่อการบันทึกนั้นได้สร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังได้ทำความดี หรือได้ระลึกนึกถึงความดีที่ควรจะทำ ถ้ากล่าวถึงบันทึกความดีที่ยาวที่สุดในโลกแล้ว รู้ไหมว่ามีอยู่แล้วบนดวงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของโลก เมื่อเรามองดูดวงจันทร์ ก็จะเห็นรูปกระต่ายบนดวงจันทร์นั้น ในพระไตรปิฎกชาดกได้บันทึกเอาไว้ ว่าครั้งที่พระโพธิสัตว์ของเราเสวยชาติเป็นพญากระต่าย มีเพื่อนร่วมกันอีก3ตัว คือลิง สุนัขจิ้งจอกและนาค ก่อนคืนวันเพ็ญ พญากระต่ายรู้ว่าวันรุ่งขึ้น จะเป็นวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำจึงตั้งใจที่จะรักษาอุโบสถศีล แล้วเขาชักชวนเพื่อนอีก3ตัว รักษาอุโบสถศีลด้วยกัน ในคืนวันนั้น สัตว์ทั้งสาม คือลิง นากและสุนัขจิ้งจอก ต่างพากันหาอาหารมาเพื่อว่า ในวันอุโบสถ จะได้ให้ทาน กับสัตว์หรือคนที่มาขอ ส่วนพญากระต่ายนั้นก็มีความคิดว่า คนโดยทั่วไปไม่ได้กินหญ้า ตัวเองก็ ไม่ควรจะหาหญ้ามาเก็บเอาไว้ให้ใคร แต่ถ้าใครมาขอก็จะสละ เนื้อและเลือดในร่างกายตัวเองให้เป็นทาน พอวันรุ่งขึ้น เมื่อคิดดังนี้ บัลลังก์ของท้าวสักกะเทวราชก็แข็งกระด้างและร้อนขึ้น ท้าวสักกะเทวราชก็เล็งแลดูว่าเป็นเพราะอะไร ก็ทราบว่าพญากระต่าย และเพื่อนๆอีก3ตัว รักษาอุโบสถศีล ตั้งใจรักษาศีล ในคืนวันเพ็ญ ท้าวสักกะเทวราชจึงแปลงร่างเป็นพราหมณ์ ลงมาทดลองใจ ของสัตว์ทั้งสี่ โดยเข้าไปหานาค ลิง และก็สุนัขจิ้งจอก สัตว์ทั้งสามก็ให้อาหารที่ตัวเองแสวงหามาก่อนหน้านี้ เมื่อถึงพญากระต่าย พญากระต่ายนั้นไม่มีอาหารที่จะให้กับพราหมณ์ ที่แปลงร่างมาจากท้าวสักกะเทวราช จึงได้บอกว่าพราหมณ์นั้นให้ก่อไฟขึ้น เมื่อพราหมณ์ก่อไฟขึ้น พญากระต่ายก็สะบัดขน3ครั้ง เพื่อให้แมลงตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่ในขนนั้น หลุดออกไปจะได้ไม่ต้องเสียชีวิต แล้วพญากระต่ายก็กระโดดเข้ากองไฟ แต่ปรากฏว่ากองไฟนั้นกลับเย็นไม่สามารถไหม้พญากระต่ายได้ พราหมณ์นั้นก็แปลงร่างเป็นท้าวสักกะเทวราช แล้วก็ แจ้งความประสงค์ ให้กับพญากระต่ายทราบว่าตัวเอง ได้มาทดลองศีล ของ พญากระต่าย พญากระต่ายก็ปรารภว่า เราตั้งใจสละชีวิตเป็นทานเพื่อเป็นแบบอย่างเป็นต้นบุญต้นแบบแก่อนุชนในภายหลัง เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ชนในภายหลังจะทราบได้อย่างไร ว่าเราได้สละชีวิตนี้เป็นทาน ท้าวสักกะเทวราชก็บอกว่า จะจารึกพญากระต่ายไว้บนดวงจันทร์ ว่าแล้วท้าวสักกะเทวราชก็จารึกภาพกระต่ายไว้บนดวงจันทร์ แล้วก็กลับไปสู่ดาวดึงส์พิภพ ภาพคนนั่งสมาธิ1 ล้านภาพ จะเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ ที่ทำให้คนทั้งโลก 7,000 กว่าล้านคน เกิดความสนใจว่า บัดนี้สมาธิ ได้มีคนสนใจมากมายขนาดนี้ แล้วก็จะหันมาศึกษากันว่านั่งสมาธินั้นนั่งอย่างไร นั่งแล้วได้ประโยชน์อะไร ชีวิตที่มีคุณค่า คือชีวิตที่มีอยู่เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ให้คนทั้งโลกสร้างสมคุณงามความดี จึงขอเชิญทุกท่านส่งภาพนั่งสมาธิ มาเป็นหนึ่งในล้านของภาพที่บันทึกไว้ใน Guinness World Record ในครั้งนี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะ